สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นอีกแล้วนะคะ สาวใต้ในเดนมาร์กเยเอพาทุกคนเจอมาชมป่ากระเทียมค่ะ เอจะมาเก็บนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเอไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยพอดีเอมาลงทะเลค่ะ มาไอ้นี่กับแฟน มาลงทะเลอ่า อ่าตกปลา แฟนไม่ได้ปลาหรอก เอได้หอย ได้หอยขม แล้วเอก็ได้อ่ะ ไอ้นี่ได้อะไรนะ ได้ทั้งหรือว่าไอ้เนี่ยค่ะ สาหร่ายทะเลไปสองชนิด เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะคะ ว่าเอได้ขนาดไหนที่ที่รถอะเอไม่ได้ถ่ายทำไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะเพราะว่ามัวแต่ไอ้นี่อยู่นี่เอเอากระสอบมา เอาไม่เยอะหรอกค่ะทุกคนเพราะเอไม่เรากันไกลมาเอจะ นี่นะคะ เอจะดึงเอาแบบนี้ค่ะเด็ดเอาเลยเอาแบบสะอาดสะอาดนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องเอาไปล้างมากนี่ไง เด็ดเอาแบบนี้เราไม่ได้เอา เอไม่ได้เอาอะไรนะคะเอไม่ได้เอารากมันไปนะคะ มันมีเป็น ดูสิค่ะทุกคน เป็นล้านๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ คือกระเทียมป่าน่ะมันหวานมากๆเลยนะคะทุกคนกินกับหมี่ผัดอร่อยมากนู่นคุณสามีอยู่ข้างนู้น คุณสามี คุณสามีจะจัดการ เรื่องเอาไปปลูกที่บ้านนิดนึงด้วย นี่นะคะทุกคนเก็บปั๊วๆเลยค่ะนี่ได้เลยเห็นไหมคะกำหนึ่ง เอสงสารมันจะตายเนี่ยค่ะเวลาเอไปเหยียบมันเนี่ยค่ะไม่อยากเดินเหยียบมันเลยแต่มันแน่นไงคะ มันแน่นชนิดว่าเอไม่รู้จะเดินตรงไหนดีอะค่ะ นี่นะคะทุกคน ที่เดนมาร์กเยอะนะคะใกล้ๆกับที่เออยู่ค่ะขับรถประมาณ ยี่สิบห้านาทีก็ไม่ถึงหรอกมันยี่สิบมั้ง จากบ้านเอนะคะ มาตรงนี้ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เออัดให้ทุกคนดูนิดหน่อยนะคะปีที่แล้วเอก็มาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วแต่ปีที่แล้วเออาจจะ เวียนให้ทุกคนดูเวียนหัวไปหน่อย เดี๋ยวเอจะลองดูนะคะนิดนึงว่าจะถอน แก ถอนขึ้นไหม เดี๋ยวนะคะทุกคน ไม่ขึ้นค่ะทุกคน มันก็กำเอาแบบนี้เลย นี่ดึงเอาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เอ๋ไม่กล้าเอาหรอกค่ะต้องให้คนในพื้นที่เอาก็คือให้สามีนี่เอ๋จะเลือกเอาต้นใหญ่ๆเดี๋ยวนะคะไปตรงนู้นเดี๋ยวดูสิมันเยอะไปหมดอ่ะเอ๋ก็ไม่รู้จะลุยตรงไหนดีอะค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิมันสวยทั้งนั้นเลยนะคะสะอาดด้วยเนี่ยแทบไม่ต้องล้างเลยนะคะทุกคนบางคนก็เอาดอกแต่เอ๋ชอบกินทั้งดอกทั้งก้านทั้งต้นนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ดึงเอาเลยค่ะ อย่าใครราม่าว่าเอนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ขาดไปถึงรากถึงโคนนะคะ เหมือนกับเราเด็ดเอานี่แหละค่ะ เนี่ยรอยรอยเขามาเด็ดกันหลายรอบแล้วล่ะ แล้วมันก็งอกขึ้นอีกเห็นไหมคะเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันก็งอกขึ้นมาอีก มันไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคนเนี่ย บางคนบอกโอ้โห เอาซะจนแบบว่าคนอื่นไม่กิน ไม่มีจะกิน ไม่ใช่ค่ะ มันเยอะแยะค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็มานั่งตัดเอาแต่ดอกนะคะ แต่เอ๋ไม่มีเวลาขนาดนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูสิ ทุกคนเห็นไหมอะเอ๋เวียน ทุกคนอย่าเวียนหัวนะคะ <laughs> เวียนหัวตาลายกับเอ๋ไหมอะเนี่ยเอ๋ก็เก็บไปแบบนี้แล้วเอาไปวางแบบนี้เลยค่ะ เอ๋เอาไปเท่าที่พอกินนะคะ ถึงกระสอบใหญ่ๆก็ช่างเถอะค่ะ เดี๋ยวนะคะลองเดินดูสิ ทุกคนเห็นไหม เอ๋ก็จะเดินแบบแต่วันนี้เอ๋ไม่ได้ใส่บูทมานะ เอ๋ใส่รองเท้าผ้าใบมาเลยเดินง่ายหน่อยไม่เหยียบไม่ย่ำมันไงคะ นี่ดูสิ ทุกคนดูสิ เป็นกอแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็ดึงเอาเห็นไหมคะเนี่ย ดึงเอาแบบนี้ค่ะ เอ๋ไม่ได้เอาขากล้องไม่ได้อะไรมาไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บด้วยนะคะ คุณสามีถามว่า พอดีขึ้นจากทะเลปุ๊บ เขาถามว่าจะไปเอากระเทียมป่าไหม ฮะ โอเค นี่รอยเขามาเก็บเห็นไหมคะ รอยเขามาตัด อุ้ยไม่ใช่หรอก บางทีก็เหมือนกับรอยเก้งมากินด้วยหรือเปล่า ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปตรงอื่นตรงที่ ไม่มี เบี้ยมันเยอะไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ใคร ตามยายเอ๋มาเก็บได้นะคะ ทุกคน เอ๋อยู่ฝั่งเชียร์แลนด์ของประเทศเดนมาร์กนะคะ หรือว่าไม่ห่างจากโคเปนเฮเกนค่ะ ถ้าภาษาที่นี่ก็เรียกเชียร์แลนด์ ฝั่งเชียร์แลนด์น่าจะเป็นภาคกลางนะคะ เอ๋ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น อะไรเนี่ย กรอบมากๆเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคน เนี่ย เมื่อกี้เอ๋ก็เห็นฝรั่งมาเก็บนะคะ ไม่ใช่มีแต่คนไทย นี่ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเอาไปถึง เอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ทำ บางคนเขาก็เอาไปทำอะไรนะ ทำกุ้ยช่ายค่ะทุกคน นี่ค่ะ กี่นาทีแล้วคะทุกคน เดี๋ยวจะได้ ต่อการอัดโอ้ยต้นใหญ่ๆมันเอาง่ายดีค่ะ มันกรอบ นี่นะคะ ดูสิ มันสะอาดมากๆนะคะ ทุกคนดู นี่เอ๋จะแหวกให้ดู นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้เลยค่ะ ปีหน้ามันก็จะขึ้นอีก ไม่ต้องนี่หรอก เพราะว่าเอไม่ได้เอากรรไกรมาก็ดึงเอาแบบนี้ มันไม่ได้ดึงนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เอใช้เหมือนเด็ดเอา เห็นไหมคะเนี่ย แป๊ก เนี่ยค่ะ แป๊กเอาแบบนี้ค่ะ ถ้าคนเล็บดีก็หยิกเอานะคะ แต่มันช้า ถ้าทำแบบนี้มันจะง่าย เหมือนกับเราตัดมันเลยค่ะ ดูสิ จับทีละต้นแล้วก็ แบบนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ออกมาเลย เดี๋ยวเอาไปสักถุงนึง โอ้ยเดี๋ยวนะคะ นี่หันไปทางไหนก็ใช่หมดเนี่ย ดูนะคะทุกคน นี่ดอกก็มีดอกมันเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เอคิดถึงเมืองไทยนี่ถ้าเมืองไทยนะ เอาไปผัดหรือว่าดองทำกับข้าวนะ อยู่ที่นี่เอกินคนเดียวนะ กินกับลูกชาย บางทีลูกชายก็ไม่ค่อยชอบผัก นี่ค่ะทุกคนดู อีกนั่งแหวกอ่ะ เยอะไปหมดเลยค่ะทุกคน เอเข้ามาลึกๆ มาลึกค่ะ นี่ค่ะ เวลาเดินก็เดินแบบว่าแหวกๆหน่อยเนี่ยค่ะ เดินแหวกๆ เอเดินแหวกๆแบบนี้นะคะ แล้วเหยียบมาตรงนี้มันไม่มีต้นเห็นไหมคะ สงสารมันนะคะ มันเยอะจัด มันไม่มีที่แหวกเดินเลยค่ะทุกคน เวียนหัวสายไปบ้างก็ขอโทษนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งไม่ได้เอาอะไรมาเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ยมันสวยมากๆ เอ๋อยากจะนอนเก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะดูสิ เอาไปถึงก็กำกำใส่เป็น นี่เลย กินง่ายเลยค่ะ นี่ โอเคทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนเสมอนะคะ จากสาวใต้ในเดนมาร์กค่ะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จบลงตรงนี้นะคะ บายจ้า